สวัสดีครับ Azuka ครับผม วันนี้นะครับมาพบกับผมในการรีวิวเกมนะครับที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากนะครับผม นั่นก็คือ Among Us เอ๊ะยังไงนะฮะ จริงๆก็แรงแหละครับผมอันนี้แต่วันนี้ไม่ใช่นะฮะเราจะไม่ได้มารีวิวเราจะไม่ได้มารีวิวเกมตัวนี้นะฮะเราจะมารีวิวเกมนะครับที่ทุกคนน่าจะเริ่มเล่นกันไปแล้วนะครับเพิ่งเปิด Open Beta เมื่อวานนะครับหรือที่คุ้นเคยกันนะครับจากค่าย miHoYo นะครับ นั่นก็คือ Genshin Impact นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกันย่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะอ่ะ มาครับผมเข้าสู่หน้าเกมนะครับผม Start Game นะครับ Server Asia นะฮะ จริงๆนะฮะด้วยตัวผมเองจริงๆก็ ลอง test ไปแล้วแหละครับเมื่อวานค่อนข้างจะภาพสวยงามนะครับ มันไม่น่าจะเป็นเกมมือถือไปได้เลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับดูสิโอ้โห Click to begin นะฮะเริ่มต้นครับผม อันนี้จะต้องขอเรียนก่อนเลยนะครับว่าผมได้เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัว เกมนะครับผมผมเปิดเป็น soundtrack เสียง voice cover นะครับตัวเสียงเป็นภาคเป็นภาคญี่ปุ่นนะฮะแน่นอนอยู่แล้วครับผมชอบภาษาญี่ปุ่นนะฮะจุดประสงค์ของเกมนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับผม waifu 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 ล้อเล่นครับอ่ะนะครับดูอันนี้คือผมเริ่มต้นไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็ค่อนข้างจะเห็นได้ว่าโอ้โหกราฟิกสวยงามนะฮะ ตะการตาเหลือเกินโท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 นะครับผมแล้วก็มีตัวเปลี่ยนได้นะครับอ่าตัวผมตายไปตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ชุบชีวิตหน่อย นะฮะ ก็เป็นตัวดาบใหญ่นะครับอ่าค่อนข้าง love ๆเลยครับตัวนี้แล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมีตัวอ่าตัวผู้ชายเหมือนกันนะครับผมก็ เท่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ดูสินะฮะผม จริงๆผมก็ได้เอ่อตามเนื้อเรื่องนะครับวิ่งไปเรื่อยๆก็จะได้ตัวละครใหม่นะครับลิซ่านะครับคนพากย์เป็นลักซ์คลายอ่าเดียธนากาซังนะฮะโอเค แล้วก็อื่นๆนะครับผมก็สามารถ test ได้นะฮะ เล่นได้เท่ๆนะครับผมแต่ เกมนี้นะครับ map ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะซึ่งผมก็เล่นไปเมื่อวานก็ค่อนข้างหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ไม่มีระบบ auto นะฮะมันก็จะค่อนข้างที่แบบว่าเออมันต้อง move ไป move มาวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลานะฮะแต่จุดเด่นของเกมนี้นะฮะก็คือมันสามารถปีนป่ายได้นะครับโอ้โหซนอย่างกับลิงเลยนะครับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าจุ๊บจุ๊บชิดชิดใหญ่ชิดใหญ่อะฮะนั่นแหละครับผมก็ถามว่าก็ enjoy ดีนะฮะสำหรับคนที่มีเวลาผมว่าก็น่าจะสนุกแหละครับอ่ะกด shift วิ่งนะฮะก็ความสุขสนของเกมนี้ก็คือเนี่ยเราปีนป่ายได้นะฮะดูซิเราก็จะสามารถ enjoy ในที่ ฉากวิวสูงๆได้นะฮะซึ่งมันก็เป็นการขายเกม Open World ที่ที่ดีมากระดับหนึ่งนะฮะซึ่งณตอนนี้ผมก็ level สิบนะครับ Adventure level สิบก็ เพื่อให้ได้ เอ่อตัวไอ้นั้นนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะสิบล้าน global registration นะครับ ก็จะได้ ตั๋วมากดเกลือ <laughs> สิบครั้งอ่าหนึ่งช็อตนะครับอ้าวเขาแจกอีกใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอ่าได้อีกสิบลูกเนาะโอเค thank you for journey นะฮะ ไหนลองดูซิ ก็คือการกด อัญเชิญตัวละครนะฮะ ก็คือจะมากดที่นี่นะครับผม ใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้เป็นตู้พิเศษใช่ไหมอ๋อ โอเค ทุกที่ผมจะกดอยู่ตู้นี้นะฮะ ซึ่งตัวละครที่ทุกคนน่าจะอยากได้ก็คือน่าจะเป็นตัวแจนนะฮะ เจน จีน จีน แล้วแต่คนเรียกนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมเขาได้ตัวนี้ Intervene Fate เพิ่มมาฮะ กดตู้นี้ได้ไหนลองดูซิ ดูว่าระหว่างนี้ขณะที่ผมกำลัง record อยู่เนี่ย จะสามารถหยุดความเกลือได้หรือเปล่านะ ฟุ่มมาตกครับ ถ้าเป็นสีทองแล้วก็ใช่ ไม่ใช่ฮะ โอ้โห ถ้าเป็นสีทองก็คือได้ห้าดาวแน่ๆ นะฮะ ตัวละครหรือว่าอาวุธ อ่า อันนี้คือคือเกลืออีกแล้วนะฮะ ไม่ต้องลุ้นเลย แน่นอนครับ อัตรามันประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ผมก็คงคาดหวังอะไรไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่โชคดีกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ เอาจริงๆ เพราะว่า อัตรามันค่อนข้างซาดิสนะฮะซาดิสมากๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่ตัวละครมาปะซ้ำนะฮะ ผมมีแล้วครับฟิชก็เกลือตามระเบียบไปนะฮะครับผม ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าถือว่าเป็นฟรีมานะครับ จริงๆมีมีเกินในลองสักช็อตเพื่อใครจะไปรู้อาจจะท้องได้ไม่รู้เรื่องนะฮะปึ้ง no ครับ กากครับผม อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะฮะ จริงๆก็มันก็เป็นเกมฟาร์มนะครับ มันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งผมก็คงไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่ ก็ นะครับ จริงๆก็ถือว่าเพลินนะครับ สนุกนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นได้ยินว่าต้องเลเวลสิบหกนะครับ ถึงจะมีการไป เล่นกับเพื่อนนะฮะ การลงดันด้วยกันทำโค้งทำ quest นะฮะผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ ทำดีครับ miHoYo ทำดีมากนะฮะค่ายนี้นะครับ จริงๆหลักๆผมก็เล่นตัวเกมฮงไคอยู่แล้วครับ ซึ่งก็ ประทับใจแหละครับ ถ้าไม่นับเรื่องระบบกาชาที่เกลือนะฮะก็สนุกดีนะฮะ ก็อ่ะไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆนะครับผมก็ จริงๆ ด้วยตัวระบบเกมเองนะฮะก็ก็สามารถ เก็บของทำฟาร์มทำอาหารไม่กินนะฮะแล้วก็ตีมงตีมอนนะฮะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนิดนึงก็ได้ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะอันนี้ก็โหลดเร็วนะครับผมเพราะว่าผมใช้ เอส เอส ดี เนาะมันก็จะเร็วนิดนึงเราก็จะเห็นได้ว่านะฮะมันก็จะมี field ที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างนี้นะฮะซึ่งมันทำให้เราแบบโอ้โหวิ่งกันขาลากเลยนะฮะจากว่าจะไปหนึ่ง map ได้นะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นตัวนี้ครับมิ้นนะครับเก็บของป่านะครับเอาไว้ทำของนะฮะจริงๆแล้วตัวเกมนะครับผมค่อนข้างจะมีระบบที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับระบบธาตุนะฮะเป็นหลักนะครับการที่เราพาตัวละครได้หลายตัวละครเนี่ยครับแต่ละคนก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันนะฮะ อย่างเช่นตัวแอมเบอร์นะครับเป็นธนูไฟนะฮะ ก็คือเวลากด R นะครับก็จะชาร์จยิงตุ้มเผาได้นะฮะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหญ้าก็จะไหม้นะฮะถ้าเราไปยืนแล้วก็โดนไฟลวกปะ เหมือนจะโดนอ่ะฮะไม่เป็นไร นะครับส่วนตัวนี้เป็นสายฟ้านะฮะ นี่ครับผมแล้วก็อันนี้เป็น
こいつはどうだ？
น้ำแข็งนะฮะซึ่งถ้าเกิดเรา combo เป็นธาตุมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายแบบทวีคูณนะฮะ ซึ่งเป็นการ combo ระบบที่น่าสนใจ กันเลยทีเดียวนะฮะ อ่านี่ไงมอนมาละแล้วก็จะตีตีตี combo ครับแล้วกดเมาส์ค้างก็จะมีท่าพิเศษแปลกๆนะครับ
お前、
แล้วก็
これ。
ไอ้ฟลอตให้นะครับแล้วก็ ใช้ skill ธาตุนะครับริโตชาร์จนะครับก็คือโดนเด้งสองธาตุนะครับเป็นธาตุที่ co กันนะฮะก็ทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับผมอื่นๆก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ถือว่าเป็นการเสพความสวยของเกมนะครับผมแล้วก็ตัวละครนะฮะดูซิ waifu เมล่า อันนี้ตัวหลักเรานะฮะ หรือใครที่สาวๆที่เออปิ๊งปิ๊งตัวละครหนุ่มในเกมก็ มีให้ชื่นชมได้นะฮะดูดูดูครับดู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  นะครับผมแล้วก็มีระบบอาวงอาวุธนะครับก็ทำให้ตัวเกมมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับถ้าไม่นับเรื่อง ระบบที่เอ่อค่อนข้าง โหดร้ายเกี่ยวกับตัวกาชานิดนึงนะฮะซึ่งถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าผมก็เห็นคนที่กดทีเดียวได้กดอะไรได้นะฮะก็คงอยู่ที่ดวงแหละครับผมสำหรับตู้ beginner นะฮะถ้าใคร สนใจก็กดได้นะครับเพราะมันจะการันตีตัวโนเอลให้นะแต่ต้องบอกก่อนว่าตู้นี้นะครับจะไม่มีอาวุธห้าดาวเฮ้ยมีสิเอา weapon type มีห้าดาวโอเคขออภัยครับก็คือเราจะสามารถดูใน list ได้นะครับว่าแต่ละตัวนะฮะ drop ตัวไหนบ้างกี่ดาวอาวุธอะไรนะฮะดูซิ five star ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะคิดว่าดวงคุณ สดกว่า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของเขาหรือเปล่านะครับซึ่งผมพลาดแล้วผมไม่ได้ <laughs> โอเคเมื่อกี้ผมกดไปถือว่าเป็นรอบที่สี่นะฮะเพราะว่าแต่เริ่มแรกมาฮะมันก็จะมีในส่วนของอ่ะผมเช็คดูจากอีเมลก็ได้นะฮะ pre-register นะครับอันแรกนี้นะฮะอันที่สองได้ปีกนะครับเอาไว้บินสวยๆนะฮะสามล้านดาวน์โหลดนะครับก็จะได้สิบช็อตหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ Lunch Reward อันนี้ตอนเลเวลเจ็ดจะได้มานะครับก็จะได้เพชรพันหกก็คือเหมือนกับกดได้สิบครั้งนะฮะเพราะมันกดครั้งละหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็สิบล้านดาวน์โหลดอันนี้ต้องเลเวลสิบนะครับผมพยายามฝืนเล่นเมื่อวานไปหลายชั่วโมงกว่าจะเลเวลสิบ Adventure level สิบนะครับเลเวลตัวละครเลเวลสิบนะฮะไม่ใช่เลเวลตัว character ที่เราพาวิ่งเนาะ ก็จะกดได้อีกสิบนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นะฮะเขามี thank you อีกนะครับก็คือให้มาอีกสิบสำหรับตู้พิเศษเมื่อกี้นะฮะซึ่งก็กดไปแล้วสี่ครั้งนะฮะสี่ครั้ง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 ห้าดาวไม่ออกเลยฮะเสียใจมากครับ ก็เออ เอาจริงๆถามว่าผมอยากเล่นต่อไหมผมอยากเล่นเกี่ยวนะเกมนี้เพราะว่าค่อนข้างสนุกเลยนะครับแล้วก็โดยกราฟิกที่สวยงามเสียงเพลงนะฮะแล้วก็ตัวละคร waifu นะครับสำหรับเราๆอ่ะเนาะไม่ว่าชายหรือหญิงผมว่าก็คงชอบเสน่ห์ของความสวยของตัวละครหญิงอะเนาะอ่า ก็ถ้าใครเห็นชอบว่าอยากเล่นต่อก็เล่นต่อได้เลยครับ เพราะว่าจริงๆมันก็มีอะไรให้ผจญภัยเยอะลงดันกับเพื่อนนะครับ หรือว่าการที่แบบขิงใส่กันหน้าเฟซเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> โอเค ซึ่งผมทำไม่ได้ไง เพราะผมกดละเกลือนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วโดยตัวผมเองนะครับ ผมก็ยังทำทำงานประจำแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาขนาดนี้นะครับ ก็อยากเล่นนะครับ เกมนี้เสียดายน่าจะอยากให้มีระบบ auto อย่างน้อยสักวิ่งไปหา quest เนาะโดยที่เราไม่ต้องวิ่งเองเพราะเหนื่อย หรือว่าแบบ teleport ไปได้เลย ซึ่งยังไงมันก็กินเวลาอยู่ดีครับ มันสู้เกมพวกแบบ Arknights อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเปิด auto ไว้ก็ไม่ได้ที่แบบเคลียร์ quest รายวันเสร็จก็จบไปนะฮะ ซึ่งอันนั้นใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จบ ซึ่งเกมนี้ผมว่าถ้าเล่นก็ต้องเล่นทั้งวันอะซึ่งมันค่อนข้างจะเหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆนะถ้าเล่นอยู่เกมเดียวโอเค น่าจะสนุกมากนะครับผมก็วันนี้ก็ผมขอคร่าวๆไว้เท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับ ผม Azuka ครับผม เจอกัน